เรียกได้ว่าไม่เห็นหัวพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับหลังจากที่บราซิลเนี่ยทำการจับมือกับจีนนะค้าขายกันด้วยสกุลของตัวเองนะครับลดบทบาทของดอลลาร์หรือว่าละตินอเมริกาเนี่ยจะมาฝักใฝ่ฝั่งนี้ซะแล้วเดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์ติดตามมาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่จะชวนคุยเรื่องของที่ละตินอเมริกาครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่จีนกับบราซิลนี่นะมีการประกาศร่วมกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการค้าทวิภาคีโดยใช้เงินหยวนและก็เรียวของทางบราซิลเนี่ยนะครับทำการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางบราซิลเนี่ยก็มีความตั้งใจในการจะใช้เงินสกุลของตัวเองนะครับโดยลดบทบาทของดอลลาร์อยู่แล้วล่ะอย่างเช่นมีการจับมือกับทางอาร์เจนตินานะครับซึ่งเป็น 2 ประเทศนะครับที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในละตินอเมริกานะครับมีการใช้สกุลเงินร่วมกันด้วยนะฮะเขายังหวังว่าเอาเงินก้อนนี้เนี่ยเป็นเงินของภูมิภาคนี้อีกด้วยนะครับละตินอเมริกาเลยนะครับก่อนที่จะไปเจาะลึกเรื่องของการเมืองโลกที่เปลี่ยนแปลงเรื่องของสกุลเงินเรื่องของบทบาทอำนาจนะครับขอไปพูดถึงประเทศบราซิลก่อนครับคือประเทศบราซิลเนี่ยอยู่ตรงละตินอเมริกาหรือว่าอเมริกาใต้นั่นเองนะครับก็อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะและขนาดพื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับด้วยภูมิภาคตรงนี้นะครับบราซิลเนี่ยกินไปเกือบครึ่งแล้วนะครับนอกจากประเทศบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปละตินอเมริกาแล้วนะครับและเขาเนี่ยยังเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลกด้วยนะทั้งในด้านของพื้นที่นะครับแล้วก็ในด้านของประชากรครับซึ่งประเทศนี้นะครับโดดเด่นไปด้านของทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับแร่ธาตุแล้วก็น้ำฮะเรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากจริงๆนะครับแล้วก็ GDP ของประเทศเนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ของโลกใบนี้ด้วยครับซึ่งถ้าให้เจาะลึกลงไปนะครับประเทศนี้เป็นผู้ผลิตกาแฟนะครับน้ำส้มถั่วเหลืองอันดับท็อปของโลกใบนี้นอกจากนั้นจะมีเรื่องของเนื้อวัวนะครับข้าวโพดแล้วก็พวกแร่นิกเกิลรายใหญ่ของโลกด้วยครับหากพูดถึงบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเราคงนึกไม่ออกว่าบริษัทสัญชาติบราซิลนี่อะไรถูกไหมครับแต่ว่าพวกความอุดมสมบูรณ์ของพวกเขาเนี่ยทำให้การค้าขายนำเม็ดเงินการเติบโตของประชากรก็เรียกได้ว่ารวยกว่าไทยเยอะนะครับประกอบกับประชากรของพวกเขาเนี่ยมีราวๆ200 ล้านคนเลยนะทำให้ดึงดูดพวกบริษัทข้ามชาติอย่างเช่นวอลมาร์ทอย่างเช่นโคคาโคล่าเนี่ยมาลงที่นี่ด้วยครับนอกจากแร่นอกจากทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงอาหารเนี่ยเยอะแล้วนะครับที่ตั้งของพวกเขาเนี่ยยังได้เปรียบอีกด้วยเพราะตั้งอยู่จุดยุทธศาสตร์สำคัญในทวีปละตินอเมริกานะครับอีกทั้งนะครับยังเชื่อมต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติกและก็ทางแปซิฟิกได้ด้วยนะครับแต่ถึงจะมีข้อได้เปรียบมากมายก็ตามนะครับแต่ว่าบราซิลเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของการศึกษาเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับสรุปง่ายๆคือว่าภูมิภาคตรงนี้ตรงอเมริกาใต้นี่นะครับก็มีประเทศที่มีทรัพยากรที่มันหนาแน่นมากๆนะอย่างเช่นอาร์เจนตินานะครับตรงนี้เนี่ยมีลิเธียมนะครับมีทรัพยากรทางธรรมชาตินะมีนิกเกิลบราซิลนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับข้าวโพดกาแฟ อาหารแร่ธาตุนะครับรวมถึงเวเนซุเอลาก็เป็นประเทศที่มี reserve น้ำมันอันดับ top ของโลกใบนี้ครับและด้วยความเข้มแข็งแบบนี้เองนะครับก็ไม่แปลกใจที่ว่าบราซิลเนี่ยจะพยายามจับมือกับอาร์เจนตินานะครับเพื่อสร้างเงินสกุลร่วมของตัวเองนะก็อาจจะคล้ายๆกับการเลียนแบบทางยูโรนั่นแหละครับที่สหภาพยุโรปเนี่ยจับตัวรวมตัวกันแล้วก็มีสกุลเงินของตัวเองเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันที่เติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยคำถามคือพวกเราเนี่ยมีแร่ที่คนต้องการนะครับทรัพยากรธรรมชาตินะครับรวมถึงนิกเกิลรวมถึงอาหารเนี่ยทำไมเราไม่จับมือกันบ้างล่ะครับนอกเหนือจากบทบาทของบราซิลที่ในละตินอเมริกานะครับบราซิลจะมีบทบาทในเวทีโลกเลยนะพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม BRICS นะครับซึ่งเป็นกลุ่มความร่วมมือทางการธนาคารของประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกใบนี้ก็ได้แก่บราซิลรัสเซียอินเดียจีนและก็เซาท์แอฟริกาครับซึ่งก็เรียกว่านี่คือขั้วตรงข้ามกับชาติตะวันตกเองก็ไม่ปานนะครับเพราะว่ามีคำกล่าวที่ว่าจะเป็นการเกิด New World Order หรือว่าระเบียบโลกแบบใหม่หรือเปล่าที่มาจากประเทศของกลุ่มนี้ครับซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังเสนอทางเลือกให้กับเวทีทางการเงินและก็การเมืองระหว่างประเทศอยู่นะครับหากดูจากการเติบโตจะเห็นภาพว่าเติบโตอย่างรวดเร็วและรุนแรงจริงๆและก่อนจากนี้พวกเขาก็มีข้อเสนอนะครับว่าเฮ้ยเราควรมาซื้อขายกันเนี่ยนะฮะด้วยสกุลของท้องถิ่นของตัวเองดีกว่าไหมทำไมต้องไปพึ่งพาเงินดอลลาร์กันด้วยและยิ่งตอนที่รัสเซียเนี่ยถูกคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงจากสงครามที่ไปลุกรานยูเครนนะครับประเทศกลุ่มบริกส์เนี่ยไม่มีใครคว่ำบาตรรัสเซียเลยนะฮะอีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังทำตัวเหินห่างจากชาติตะวันตกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอย่างเช่นอินเดียเนี่ยก็ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพิ่มขึ้นนะครับจีนก็ซื้อเพิ่มขึ้นนะส่งปุ๋ยกันมากขึ้นบราซิลเนี่ยซื้อปุ๋ยรัสเซียเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับกล่าวคือยิ่งกลุ่มนี้เนี่ยครับจับมือกันเหนียวแน่นมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะบรรดาชาติตะวันตกโดยเฉพาะกลุ่ม G7 เนี่ยนะครับก็จับตามองพวกเขาอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะและยังบอกด้วยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะยืนหยัดนะครับต่อสู้กับกลุ่ม BRICS นะเพื่อปกป้องวิสัยทัศน์ของเขาครับดังนั้นเนี่ยหากมองจากบราซิลเนี่ยก็เป็นมิตรที่ดีกับทางจีนและก็รัสเซียภายใต้กลุ่ม BRICS อยู่แล้วนะครับการที่เขาจะมาซื้อขายกันสกุลหยวนสกุลของเรียลของบราซิลเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปจับมือกับทางอาร์เจนตินาไงที่เป็น2ประเทศที่ใหญ่ที่สุดด้านเศรษฐกิจนะครับในละตินอเมริกานะและหากพูดถึงประเทศอื่นๆอีกเช่นเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับก็ โดนคว่ำบาตรนะครับหรือรวมถึงนะฮะมีสัมพันธ์ดีกับทางจีนกับรัสเซียอีกด้วยเพราะว่าพี่ใหญ่อเมริกาไม่เอาก็มีแต่นั่นแหละครับที่เหลือก็เอาเขาอะครับซึ่งหากดูจากรูปนะครับจะเห็นภาพว่าบราซิลเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆนะครับเมื่อเทียบกับทางทั้งกลุ่มนะคือกินสัดส่วนราว 50.4% เลยทีเดียวนะครับและทางอาร์เจนตินาเนี่ยกินประมาณ 15% นะครับหมายความว่า2ประเทศนี้จับกลุ่มกันนะครับกินไปแล้วกว่า 65% ของทั้งทวีปนี้นะฮะกล่าวเป็นในๆได้ว่าถ้าบราซิลกับอาร์เจเนี่ยนะครับเข้าฝั่งบริกเข้าฝั่งจีนรัสเซียเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าทั้งภูมิภาคนี้แหละไปเข้าร่วมกับฝั่งนั้นด้วยนะครับซึ่งคำถามคือว่าถ้าวันนี้เนี่ยจีนกับบราซิลเนี่ยต้องการมา trade การซื้อขายกันด้วยสกุลของตัวเองเนี่ยแล้วก็ลดบทบาทของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับโลกใบนี้บ้างนะครับอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าการค้าต่างประเทศของทางบราซิลเนี่ยนะคิดเป็นเพียง 39.2% ของ GDP เท่านั้นนะฮะแต่ว่าบราซิลเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำเข้าและส่งออกมากที่สุดในโลกใบนี้นะครับเป็นติดอันดับ1ใน30แรกเลยครับแล้วก็มีศักยภาพทางเศรษฐกิจมหาศาลในที่เล่าไปฮะอีกทั้งนะครับจีนยังเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของจีนอีกด้วยนะฮะกินสัดส่วนไปกว่า 31.3% นะครับและอันดับ2เนี่ยคือสหรัฐอเมริกากินเพียงแค่ 11.2% เท่านั้นก็เรียกว่า1ใน3ของการส่งออกเนี่ยไปยังจีนนะครับและในฝั่งของ supply นะฮะหรือว่าการนำเข้าเนี่ยจีน supply ให้กว่า 22.8% หรือว่าประมาณ1ใน5 1ใน4ครับดังนั้นเนี่ยครับก็พูดได้เต็มปากว่าจีนเนี่ยเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งนะครับทั้งนำเข้าส่งออกของบราซิลครับและถ้าดูกราฟการเติบโตนะครับระหว่างจีนเนี่ยนะครับส่งออกไปยังบราซิลเนี่ยคุณจะเห็นภาพว่ามันเติบโตแบบก้าวกระโดดจริงๆแล้วก็เติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เรียกว่าบราซิลต้องพึ่งพาจีนมากมากขึ้นต่อไปนะครับก็น่าคิดนะครับเพราะว่าบราซิลอยู่ใกล้อเมริกามากๆนะแต่ว่าค้าขายกับจีนที่เติบโตกว่านะครับแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้าจะมีการเทรดสกุลคู่กันเนี่ยนะครับเป็นจีนเป็นหลักอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้การค้าขายเนี่ยคล่องแคล่วมากกว่ารวมถึงจีนเองก็ชอบมากด้วยทำไมต้องไปอิงอเมริกาอิงดอลลาร์ล่ะครับดังนั้นนะครับหากมองภาพใหญ่นะสกุลเงินใหม่ๆเนี่ยนะครับที่ไป co กับทางจีนทางรัสเซียเนี่ยจะมีเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ back หนุนหลังนะครับลองนึกภาพนะครับบราซิลเนี่ยหรือในแถบของลาตินอเมริกาเนี่ยเขามีสินค้าโภคภัณฑ์ค่อนข้างเยอะนะครับแร่ธรรมชาติอาหารลิเธียมนิกเกิลนะครับรวมถึงข้าวโพดกาแฟก็มีเยอะนะครับก็เป็นสิ่งที่คนทั้งโลกเนี่ยต้องการนั่นแหละนะครับต่อไปในฝั่งของตะวันออกกลางนะครับอันนี้ก็มีน้ำมันแก๊สธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งล่าสุดก็ได้ทำข่าวไปแล้วนะว่ากลุ่ม OPEC Plus เนี่ยได้ทำการลดกำลังการผลิตนะครับทำให้นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าเฮ้ย OPEC หรือคุณจะเลือกฝั่งในฝั่งของจีนเพราะว่าอย่างซาอุดิอาระเบียเองก็มีการค้าขายสกุลของหยวนนะครับรวมถึง UAE นะครับรวมถึงหลายประเทศเนี่ยก็พิจารณาในการที่จะขายน้ำมันนะครับหรือแก๊สธรรมชาติตัวเองเนี่ยในสกุลอื่นๆนอกจากดอลลาร์ด้วยนะครับก็เป็นทิศทางเดียวกับทางบราซิลนั่นแหละที่แบบจะขายสกุลตัวเองนะฮะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจีนเองก็เป็นลูกค้าใหญ่เหมือนกันกับทางบราซิลนะครับถัดขึ้นไปข้างบนครับก็รัสเซียครับอันนี้ก็ชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับรัสเซียเนี่ยก็บอกว่าจะผลักดันเงินหยวนนะครับในภูมิภาคของประเทศที่3ด้วยนะก็คือทั้งละตินอเมริกาทั้งแอฟริกานะครับที่รัสเซียไปค้าขายด้วยเนี่ยน้ำมันด้วยเนี่ยเฮ้ยเขาจะผลักดันเงินหยวนนะซื้อเป็นหยวนเองก็ได้นะครับและสุดท้ายครับทางฝั่งจีนครับจีนเป็นประเทศผู้ผลิตนะครับอิเล็กทรอนิกส์สินค้ามือถือ device ต่างๆเนี่ยที่ทั้งโลกเนี่ยต้องการกันอยู่แล้วคำถามคือมันก็แทบจะครบทุกอย่างที่ต้องการแล้วนะครับทั้งน้ำมันทั้งทรัพยากรธรรมชาติอาหารสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แก๊สธรรมชาติมันก็ครอบคลุมหมดแล้วฮะคำถามก็คืออเมริกาเนี่ยโอเคเขามีเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ทำการใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้เนี่ยกีดกันทางการค้ากีดกันเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเช่นตัวไมโครชิปนะครับตัวเซมิคอนดักเตอร์จริงอยู่ว่าจีนเนี่ยยังตามไม่ทันอย่างแน่นอนแต่ว่าเขาก็มีการที่จะพัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทนแล้วนะครับคำถามคือถ้าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือพวก deep tech ต่างๆนาจีนเนี่ยทำทดแทนได้แล้วเนี่ยและอเมริกาเนี่ยจะมีอะไรที่ทางกลุ่มประเทศบริกส์เนี่ยไม่มีบ้างนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าคิดมากๆเลยนะครับแล้วก็รู้เลยว่าการที่ประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยทางทวีปเนี่ยตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยเขาต้องมีการคิดมีการวางแผนมีการขอความร่วมมือกันบ้างอยู่แล้วและนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทั้งทวีปละตินอเมริกาทวีปตะวันออกกลางนะครับทวีปเอเชียกลางเนี่ยจะมีความฝักใฝ่กันในฝั่งจีนครับเอาจริงเนี่ยก็เหลือยุโรปที่เดียวที่ยัง ไม่ฝักใฝ่จีนนะครับก็ลองดูว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ไม่แน่นะยุโรปอเมริกาอาจจะพลิกลำกลับมาโดดเด่นกว่าก็ได้ในครึ่งหลังนะครับสงครามยังไม่จบเนี่ยอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับสำหรับนี้ก็มีเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะฮะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะและขอเวลา1วินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้เนี่ยถึง1ล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเชิงเป็น premium content นะฮะผมก็จะไปรวบรวม research ดังๆเนี่ยมาเล่ามาเมาส์ให้ฟังในห้องเรียนวงในแล้วมีคลิปเนี่ยทุกวันเลยนะครับแต่จะเป็นคลิปที่มันเชิงลึก research แล้วก็มีการลงทุนชัดเจนยิ่งขึ้นมีสติ๊กเกอร์ลงทุนกับอะไรกองทุนนี้ลงอะไรบ้างจังหวะเท่าไหร่ยังไงก็เพื่อเป็นเหมือน guideline เป็นแผนที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถวางหมากวางเงินให้ถูกที่ถูกเวลาจาก research ชั้นนำของโลกใบนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับอ๋อลืมไปนะฮะถือได้นานกว่าก็เลยก่อนครับเจอกันครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.